สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์ของในตัวโพสต์ใน Facebook กันนะครับผมเดี๋ยวขั้นตอนก็จะเป็นยังไงให้มาดูแล้วก็รับชมผมกันได้ไปเป็นง่ายกันได้เลยนะครับผมก่อนอื่นเลยให้เรานะครับผมก็ให้ได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ KMM-TH กันนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวเว็บไซต์ไว้ให้ก็สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานทำการตามผมกันได้เลยนะครับผมเข้ามากันได้แล้วเนาะที่ในตัวของเว็บไซต์ในเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้กดลงชื่อเข้าใช้งานแล้วก็สมัครสมาชิกกันแบบนี้สำหรับใครผมที่อาจจะเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกและไม่มีสมาชิกแต่ผมสามารถที่จะมากดสมัครสมาชิกอยู่ตรงด้านนี้กันไปก่อนได้ผมเพื่อเข้าไปใช้งานในเว็บไซต์กันได้เนาะ ได้กดเข้ามากันแล้วนะผมที่หน้าต่างการสมัครนะครับผมที่หน้าต่างตรงส่วนด้านนี้เขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้นะครับผมให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาทำการสมัครสมาชิกกันได้แล้วในหน้าต่างของการสมัครนะผมสามารถที่จะสมัครผ่านบัญชี Google Gmail ที่อยู่ตรงด้านล่างนี้กันได้ด้วยเนาะแล้วถ้าหากว่าใครผมที่มีบัญชีกันอยู่แล้วก็จะได้สามารถที่จะกดย้อนกลับมาแล้วก็สามารถที่จะลงชื่อใช้งานผ่านบัญชีที่เคยได้สมัครไปได้เลย ก่อนอื่นเลยนะผมให้เราได้เข้ามาที่ในตัวหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ KMM-TH กันนะครับผมที่ในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็ได้เป็นประมาณนี้กันเลยนะผมจะมีหมวดหมู่และบริการให้กับเราได้สามารถที่จะมาเลือกใช้งานและทำการตามกันได้นะครับผมแล้วก็จะมียอดเงินที่อยู่ในตรงด้านนี้ด้วยนะครับผมให้เราได้สามารถที่จะมาดูกันได้ผมเพื่อได้มาไว้ใช้งานได้ทำการสั่งซื้อในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันได้เนาะแล้วถ้าเกิดว่าใครผมที่ได้เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกจะไม่มียอดเงินในตรงด้านนี้หรือหาใครที่เคยเข้ามาใช้งานแต่ยอดเงินตรงส่วนนี้ก็อาจจะหมดกันไปแล้วนะครับผมก่อนอื่นเลยให้เราได้ผมสามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงส่วนด้านนี้กันไปก่อนได้นะครับผมที่หน้าต่างของการเติมเงิน และพอเราได้เข้ามากันได้อยู่แล้วนะผมที่หน้าต่างของการเติมเงินที่หน้าต่างตรงส่วนด้านนี้เขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้นะครับผมให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายกันนะครับผมก็จะมีช่องทางให้กับเราได้เลือกกันอยู่ได้ประมาณแบบนี้เลยผมอยู่5ช่องทางเราได้เข้ามากันแล้วสะดวกช่องทางไหนก็สามารถที่จะเลือกกันไปได้เลยนะผมจะเป็นสแกน QR Code เป็นชิวเพย์หรือโอนเงินแบบแนบสลิปแล้วผมหรือจะเป็นอังเปา wallet หรือคริปโตก็สามารถที่จะเลือกกันได้เนาะหรือหากว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วผมก็จะได้สามารถที่จะกดย้อนกลับมาที่ในส่วนต่างๆแรกของเว็บไซต์กันได้ผมแล้วกดย้อนกลับมากันเลย เราได้กดย้อนกลับมากันได้แล้วนะผมที่ในตัวหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ทีนี้นะครับผมเราก็มาทำการเลือกที่ในตัวของหมวดหมู่และบริการที่เราต้องการจะทำการกันได้เลยนะครับผมก่อนอื่นเลยให้เรานะผมได้มาเลือกที่แพลตฟอร์มของ Facebook เรากันไปก่อนนะครับผมทีนี้เราก็ค่อยมาเลือกที่ในตัวของหมวดหมู่ที่เราต้องการนะครับผมก็คือการเพิ่มในส่วนของยอดแชร์ในตัวของโพสต์ Facebook เนาะก็เลื่อนหามาดูเลยนะผมเขาได้อยู่ตรงนี้ให้เราได้กดคลิกเข้าไปผมก็กดคลิกเข้าไปเลยแล้วพอเลือกกันได้แล้วในตัวหมวดหมู่แบบนี้ทีนี้เรามาเลือกกันต่อที่ในตัวของบริการก็ได้ขึ้นมาเป็นประมาณนี้กันเลยนะผมจะขอเลือกบริการเป็นอันแรกนี้เลยเนาะก็ให้ได้กดคลิกเข้าไป พอเลือกกันได้แล้วที่ในตัวหมวดหมู่และบริการกันได้แล้วแบบนี้ทีนี้นะครับผมให้เราได้กดเข้ามานะผมที่ในส่วนของตัวโพสต์ Facebook ของเรานะครับผมเพื่อกลับเข้ามาเนาะ กลับเข้าไปคัดลอกลิงก์ในตัวของโพสต์เราเองนะผมเราก็คัดลอกลิงก์กันไปเลย พอได้ลิงก์ของตัวโพสต์ Facebook ของเรากันได้อยู่แล้วนะผมทีนี้ให้ลิงก์มาวางแล้วพอได้วางลิงก์กันได้แล้วประมาณนี้ทีนี้ก็ให้มาเลือกจำนวนที่ต้องการจะเพิ่มกันไปได้เลย แล้วพอได้ใส่ทางลิงก์และจำนวนได้แล้วประมาณนี้นะครับผมทีนี้เราก็กดสั่งซื้อกันไปได้เลยเนาะ ก็จะรวดเร็วประมาณนี้เลยนะผมสำหรับวิธีขั้นตอนในการทำนะผมแค่มาเลือกหมวดหมู่ที่ต้องการพอเลือกหมวดหมู่ได้ก็เลือกเรทราคาในส่วนบริการที่ต้องการกันได้เลยเนาะพอสั่งซื้อกันไปแล้วเขาก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกแบบนี้ให้กับเราได้ดูกันได้และในคำสั่งซื้อยังสามารถที่จะเช็คดูตัวออเดอร์ที่ได้สั่งซื้อกันได้ด้วยแค่เพียงได้กดคลิกเข้ามาที่ตรงด้านนี้หรือว่าจะกดเข้ามาในประวัติการสั่งซื้อที่ตรงส่วนนี้เขาก็จะพาเรามาให้ได้มาดูในส่วนของตัวออเดอร์ก็ได้เป็นประมาณนี้กันเลยอย่างออเดอร์ที่ทำการไปเมื่อกี้นะครับผมขอแจ้งบอกสถานะกันมาว่ารอดำเนินการเราก็สามารถที่จะดูแล้วก็เช็คกันไปได้ประมาณนี้กันเลยเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่ผมได้เข้ามาใช้งานทำการสั่งซื้ออะไรกันไปนะครับผมที่ในตัวของเว็บไซต์แล้วตัวออเดอร์ตรงนี้อาจจะไม่ได้ขึ้นมาว่าเราดำเนินการอาจจะขึ้นมาว่ามีการยกเลิกหรือว่าเกิดมีปัญหาในด้านการใช้งานคนดูนะครับผมสามารถที่จะกดย้อนกลับมากันก่อนได้ที่หน้าต่างแรกของตัวเว็บไซต์เนาะหรือกำลังใช้งานกันอยู่นะครับผมไม่ทันได้สั่งซื้อแล้วผมเกิดมีปัญหาก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมาได้เหมือนกันแล้วเขาก็จะมีหัวข้อการติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้เลยนะผมให้กับเราได้สามารถที่จะกดคลิกเข้าไปเพื่อทำการเลือกนะผมช่องทางในการแจ้งหรือให้ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้หากว่าเกิดมีปัญหาหรือขัดข้องอะไรแบบไหนผมสามารถที่จะเข้ามากันแล้วก็มาทำการเลือกช่องทางนะผมในการติดต่อกับแอดมินกันได้อยู่2ช่องทางประมาณนี้กันเลยจะเป็นในส่วนของช่องทางส่วนตัวนะผมในตัวของเว็บไซต์หรือจะเป็นช่องทางของในส่วนช่องทาง LINE ก็สามารถที่จะเลือกก็ได้เหมือนกันนะผมเขาจะมีช่องทางประมาณนี้กันเลยให้กับเรานะผมได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อว่าทำการแจ้งหรือว่าให้มาติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันไปได้ แล้วผมก็สามารถที่จะเลือกกันได้เลยเนาะจะเป็นตัวที่แจ้งผ่านเว็บไซต์หรือจะเป็นช่องทาง LINE นะครับผมก็ประมาณนี้หรือหากใครที่ได้ใช้งานกันไปแล้วนะผมไม่ได้มีปัญหาขัดข้องอะไรแบบไหนกันเลยอาจจะใช้งานกันไปแล้วนะผมรู้สึกสนใจว่าจะลองดูยอดกันมากกว่าผมจะได้สั่งซื้อกันไปได้เพิ่มขึ้นมาหรือยังสามารถที่จะให้กดย้อนกลับมาดูกันในตัวโพสต์ตัวเองกันได้ผมว่ายอดแชร์ที่ได้สั่งซื้อกันไปแล้วจะขึ้นมาหรือยังนะผมของเดิมของผมก็มีที่4ก็ลองดีดูเนาะ แล้วก็นี่เลยนะครับผมหลังจากได้ทำการซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่นะครับผมตอนนี้ยอดแชร์ของในตัวโพสต์ Facebook ของตัวเองของเรือของผมนะครับผมก็ได้เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วเนาะ ก็จะเป็นวิธีขั้นตอนในการทำประมาณนี้กันเลยนะครับผมก็จะง่ายๆประมาณนี้กันเลยเนาะแค่สั่งซื้อกันไปแล้วนั่งรอแล้วผมเดี๋ยวเขาจะขึ้นมาให้กับเราเองหรือจะขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็คอยดูกันไปได้เนาะอย่างผมก็ขึ้นมาทันทีแบบนี้เลยนะผมแล้วขั้นตอนก็ไม่ได้ยากหรือซับซ้อนยังไงเลยใครที่เข้ามาดูแล้วผมเกิดสนใจก็สามารถที่จะเข้ามาชมหรือเข้ามาทำตามกันได้ง่ายๆเนาะหรือหากได้เข้ามาใช้งานกันแล้วรู้สึกสนใจจะลองแนะนำให้กับคนอื่นให้เขาได้เข้ามาใช้งานทำตามตัวเองดูยังสามารถที่แนะนำกันได้แบบง่ายๆหากได้กดคลิกเข้ามาที่ตรงด้านนี้ที่คำว่าแนะนำเพื่อน และเขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณนี้ให้กับท่านผู้ชมและผมได้สามารถที่แนะนำเพื่อนๆหรือคนรู้จักคนอื่นๆของตัวเองให้เขาได้เข้ามาใช้งานกันได้แบบง่ายๆแค่ได้เข้ามากันแล้วทีนี้ก็มาทำการคัดลอกลิงก์อยู่ตรงส่วนด้านนี้นะครับผมไปส่งให้เพื่อนหรือก็คนรู้จักของตัวเองนะครับผมเพียงเท่านี้ง่ายจะเป็นการแนะนำกันได้แล้วเนาะ สนใจแล้วผมก็ลองเข้ามากันได้เลย และในระหว่างนี้นะครับผมวันนี้ก็นะครับผมยอดแชร์ของโพสต์ผมก็เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จแล้วด้วยเนาะก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมก็จะเป็นการแนะนำประมาณนี้เลยผมทั้งหมวดหมู่ของต่างๆของตัวเว็บไซต์หรือจะเป็นการใช้งานนะผมถ้าสนใจก็ลองเข้ามาใช้งานกันได้สำหรับในวันนี้นะครับผมไม่มีอะไรมากแล้วใครที่ดูจนถึงตอนนี้ก็ขอบคุณนะครับ